ไปเป็นทหารแล้วก็ไปรบกับไทย ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เพราะว่าทหารไทยนี่ก็ฝึกมาดี ฝึกมาดีกับคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะ เข้าไปแล้วก็เป็นทหารเลย ยังไงก็สู้ไม่ได้นะ ไอ้ตอแหลนะ มึงยืนได้ตอนไหนนะ โอ้ สร้างเรื่องแบบ โอ้โห ยังมีอีกเยอะนะ ที่หลอกประชาชนตัวเองนะ กาลเวลามันจะพิสูจน์ว่าอะไรจริง อะไรไม่จริงเนาะ แต่มึงอะตอแหลไปเรื่อยนะ ไล่ไปเรื่อยแหละนะ ตอนเนี้ยไทยเนี่ยประสบความสำเร็จนะ ไทยได้สามปราสาท ตอนนี้ได้ไปหมดแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วนะ อันนี้ผมก็ต้องแบบกราบขออภัยพี่น้องคนลาว ถ้าเกิดว่าคำที่ผมพูดเนี้ย พี่น้องคนลาวมีบางคนนี่คือเขามีความไม่สบายใจกับตัวผม ผมก็ต้องกราบขออภัย ณ ที่นี่ครับ
บอยว่าไงล่าสุดทุกคน ตัวตึงแห่งวงการนะครับ ไอ้บอยกลับคำทุกคนนะ หลังจากที่ด่าวุ้นเส้นนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดออกมาขอโอกาสเนาะ ออกมาขอโทษคนลาวและคนไทยทุกคน เพื่อหวังอยากมากบดานนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดไอ้บอยเนี่ยน่าจะงานเข้านะครับทุกคนนะ เพราะว่ามันด่าวุ้นเส้นไปเยอะเนาะ มาเข้าข้างประเทศไทยทุกคน งานนี้คงนะครับ ต่อไปเนี่ยไร้ที่ยืนในเขมรนะครับทุกคนนะ เพราะว่าไปด่าวุ้นเส้นไปเยอะนะครับเนาะ เขาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาพูดเอาใจนะครับผม หลังจากที่เห็นนะ ภูมะเขือนะครับ โดนไทยนะครับ นะครับผมพี่น้องครับเนาะ ประเทศไทยเนี่ยยึดได้คืนนะครับ งานนี้ไอ้บอยแบบ โอ้โห ไม่พอใจใหญ่นะครับทุกคนนะ ฟาดกับวุ้นเส้นนะครับทุกคน เลยออกมาขอโอกาสนะครับ ขอโทษจากคนลาวและคนไทยทุกคน เพื่อหวังอยากมากบดานนะครับ ล่าสุดจนมุมครับผมพี่น้องครับเนาะ นี่แหละต่อไปจะไม่มีที่ยืนนะครับ ในแผ่นดินตัวเองก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็อยากมาซบเพื่อนบ้านนะครับ อยากเข้ามาประเทศไทยเนี่ย คนไทยเนี่ยก็ไม่ต้อนรับนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงครับพี่น้องครับ ไอ้บอยเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ล่าสุดโดนนะครับ ต่อไปเนี่ยน่าจะโดนวุ้นเส้นตามล่านะครับทุกคนนะ จนมุมครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีสบายดีทุกคนนะ ที่เข้ามาติดตามนะครับผม มาอัปเดตล่าสุดครับพี่น้องครับเนาะ จ่าบอยหรือว่าไอ้บอยของเรานะครับผม ที่เป็นตัวตึงแห่งวงการนะครับ ล่าสุดกลับคำทุกคนนะ ดินสองแสกนะครับ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ย ถ้าวุ้นเส้นหรือว่าจะรบกับไทยนะครับทุกคนนะ ทหารเนี่ยไม่มีทางที่จะสู้ไทยได้แน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าเนาะ ก็รู้ดีนะครับว่าช่วงก่อนเนาะ รบกันช่วงก่อนเนี่ย ทหารเขมรก็ตุยเป็นหลายหมื่นนะครับทุกคนนะ หลายพันหลายหมื่นทุกคน งานนี้ไอ้บอยเริ่มตาสว่างทุกคน ไม่รู้ว่ามันนะครับ มันเพิ่งสำนึกได้หรือเปล่านะครับพี่น้องครับเนาะ ออกมาขอโอกาสนะครับ ขอโทษคนไทยทุกคนนะ ขอโทษคนลาวนะครับ ต่อไปเนี่ยจะพิจารณานะครับผมในการที่เสพข่าวเนาะทุกคนนะครับ เชื่อใจได้ไหมพี่น้อง เพราะว่ามันเคยพูดหลายครั้งนะครับพี่น้องนะ มันเคยพูดหลายครั้งมากว่ามันจะกลับใจ สุดท้ายมันก็ด่าคนไทยเหมือนเดิมนะ ถ้ามันคิดได้จริงๆครับพี่น้องครับ ผมยังเชื่อว่านะ ถ้ามันคิดได้จริงๆเนี่ย ยังมีคนที่จะให้อภัยมันนะ แต่ถ้ามันมาออกมาลิ้นสองแสกนะครับ เพื่อหวังทำกลบเกลื่อนนะครับ ความจริงนะทุกคน คือคุณด่านะครับ ประเทศไทยนี่มาหลาทุกคลิปพี่น้องครับนะ ที่เห็นเขาออกมาด่านะ แล้วยังมาขอโทษง่ายๆนะครับ ทุกคน เพื่อหวังให้เขานะครับ ให้อภัยทุกคน มันเป็นไปได้เหรอครับทุกคนนะ ที่แบบเนี้ย คือจะว่ายังไงทุกคน เขากลัวหรือเปล่านะครับ ที่จะโดนรวบนะครับเนาะ เหมือนเจ๊วันมรณานะครับทุกคน ที่ออกมาไลฟ์สดต่อต้านวุ้นเส้นนะครับ ว่าการที่ขายสินค้านะครับพี่น้องนะ หรือว่าทหารเขาขายสินค้า เขาขายสินค้าไทยทุกคนนะ เจ๊วันมรณาเนี่ยขายสินค้าไทย แล้วก็ถามเรื่องนะครับ ทหารที่ตุยเนาะ ว่าทำไมวุ้นเส้นนี่ไม่บอกว่าทหารตุยกี่ราย ทหารตุยเท่าไหร่นะครับ ทำไมไม่บอกจะแจ้ง ทุกวันเนี่ยยังไม่เห็นข่าวนะครับพี่น้องครับ กัมพูชาเนาะ ว่าเขานี่จะเปิดเผยตัวเลขของทหารบ้านเขานะครับ ไม่มีชัดเจนนะ ก็เห็นแต่ถือรูปกันแบบที่ไว้อาลัยทุกคนนะ หลายร้อยหลายพันนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วก็นะ นึกถึงไอ้บอยนะครับ ต่อไปนี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ สตาร์ขาดนะครับทุกคนนะ แหม คุยไปเยอะนะครับพี่น้องครับเนาะ คุยไปเยอะ อวดไปเยอะ ว่าสมเด็จพ่อเนี่ยจะจัดการประเทศไทยทุกคนนะ จะปราบราบคาบ สุดท้ายเนี่ยพอเห็นพ่อตัวเองนะครับผมนะ ไม่มีทางที่จะชนะไทยได้ทุกคน ในด้านต่างๆ กลับคำซะงั้นทุกคนนะ พี่น้องครับ ล่าสุดมันไม่มีที่ยืนนะครับทุกคน ถ้าวุ้นเส้นตามล่าเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครนะครับ มีแต่ลาวกับไทยเนาะที่เข้าไปง่ายๆนะครับทุกคนนะ ที่เป็นประเทศหนึ่งที่คนทั่วโลกนะครับเข้ามาเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะนะครับพี่น้อง จะได้มาหรือเปล่านะครับทุกคนนะ คนไทยนี่เตรียมรอมันอยู่ชายแดนเยอะนะครับทุกคน ถ้าเข้ามานี่ก็บอกเลยว่านะครับ ได้กินส้นเท้าคนไทยนะครับนะ เพียบทุกคนครับ โอเคครับพี่น้องครับ มาดูนะ มันขอโทษนะครับ ขอโทษแบบนี้พี่น้องจะเชื่อใจไหมนะครับ ในการที่ขอโทษคนลาวและขอโอกาสจากคนไทยทุกคนนะ เข้าข้างประเทศไทย สุดท้ายนะครับ กลับคำซะงั้นนะครับเนาะ ตัวตึงแห่งวงการเราทุกคน มาดูคลิปกันทุกคน
ตอนเนี้ย ไทยเนี่ยประสบความสำเร็จนะ ไทยได้สามปราสาท ตอนนี้ได้ไปหมดแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วนะ เฮ้ย ควายเอ้ย เซ็งเอ้ย ก็เถอะ
No, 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 no.
หัวจะปวดกับพวกมึงนี่แหละ คำพูดใดที่แบบทำให้พี่น้องคนลาวไม่สบายใจ แต่ผมย้อนฟังไปแล้ว คือมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผมบอกว่าไอ้ลาว ไอ้ลาวคำเนี้ยผมไม่ได้หมายถึงคนลาวทั่วไปหรือคนลาวทั้งประเทศนะ อันนี้ผมก็ต้องแบบกราบขออภัยพี่น้องคนลาว ถ้าเกิดว่าคำที่ผมพูดเนี้ย พี่น้องคนลาวมีบางคนนี่คือเขามีความไม่สบายใจกับตัวผม ผมก็ต้องกราบขออภัย ณ ที่นี่ครับ แล้วก็ย้ำทุกคลิปของผมที่พูดถึงคนลาว ก็คือผมพูดถึงเฉพาะลาวไม่กี่คนที่ทำคลิปด่าผมนะ ด้อยค่าผม ด้อยค่าประเทศผมนะ ดูถูกประเทศผม ดูถูกประชาชนบ้านผมนะ เพื่อที่จะเอาใจคนไทยนะ อันนี้ผมมาย้ำกับพี่น้องคนลาวทุกคน เพราะว่าผมก็ขอบคุณมากๆ ที่แบบมีพี่น้องคนลาวที่คอมเมนต์เข้ามา คือส่วนมากก็ชื่นชมนะ แต่ก็มีแบบไม่กี่คอมเมนต์นะ ที่แบบน่าจะรู้สึกว่าคำพูดของผมนี่มันอาจจะไปกระทบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเนี้ยผมก็ขอโทษครับนะ ยอมรับ
แหมบอย จะไม่มีที่ยืนในประเทศตัวเองแล้วออกมาขอโทษซะงั้นนะครับนะ ไหนว่าเก่งนะครับ ไหนว่านะ ออกมาเนี่ยจะจัดการนะครับ คนลาวคนไทยที่ด่านายนะ สุดท้ายนะครับ พอรู้ชะตานะครับ ชะตากรรมของตัวเองทุกคนนะ ว่าวุ้นเส้นนี้เขาไม่ได้พูดเยอะนะครับเนาะ เขาจัดการแบบบางคนนี่ก็หายสาบสูญเนาะพี่น้องครับเนาะ เหมือนเจ๊วันมรณานั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ พี่น้อง ออกมาจากคุกแล้วหรือเปล่านะครับ พี่น้องนะครับ พี่บอย ออกมาอัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ ทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับ บางครั้งสิ่งที่เขาพูดเนาะว่า การที่คนลาวเนี่ยเขาพูดแบบนี้นะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์ฝั่งลาวที่เขาออกมานะครับ แสดงความรู้สึกนะ เขายังบอกว่ามาดูถูกดูแคลนบ้านเขานะครับ ทุกคน ผมอยากถามนะครับเนาะ หนุ่มบอยนะครับ ว่าแต่ก่อนเนี่ย ก่อนที่คุณนะครับ ไม่มีเรื่องกับไทยเนี่ย คนลาวนี่เขามายุ่งด้วยไหมนะ คนลาวนี่เขาออกมาเปิดเผยความจริงให้คุณดูไหม คนลาวเขาสำนึกบุญคุณประเทศไทยนะ เขานะครับ ทำงานที่ไทย เขาเห็นอะไรที่มันเป็นความจริงนะ เขาออกมาแสดงมุมมองที่มันเป็นไปได้นะครับทุกคน อย่างเช่นนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับเนาะ เขาเห็นว่ามันยิ่งใหญ่กว่าบ้านคุณนะ มันอลังการกว่าบ้านคุณเนี่ย เขาก็อยากแสดงความรู้สึกนะครับ ที่เขาเนี่ยอยู่ประเทศไทยมาหลายปี สิ่งที่คุณพูดไว้เนาะว่า เออ บ้านคุณนี่ใหญ่กว่า คุณให้ข้อมูลเป็นผิดๆแล้วนะ มันเป็นข้อมูลเท็จแล้วนะครับพี่น้อง และก็สิ่งหนึ่งที่คุณก็บอกว่าภูมะเขือคุณยึดได้นะ แต่ก่อนทุกคนคุณยึดได้ คุณบอก สุดท้ายประเทศไทยเขาก็นะครับ ยึดได้คืนนะครับ เนี่ยเหตุผลที่ทำไมคนลาวเขาถึงมาพูดเนาะ เพราะว่าเขาเห็นการกระทำของคุณมันไม่โอเคนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเขามาเผือกเพื่ออะไร เขามาเผือก เขาอยากมานะครับ แสดงความรู้สึก หนึ่งคือเขาเป็นสื่อเนาะ คุณพูดข้อมูลที่มันเป็นเท็จนะครับทุกคน ให้กับประเทศที่เขาเคยอยู่อาศัยเนาะ เขาก็ต้องแบบมีความรู้สึกที่แบบต้องออกมาแสดงความรู้สึกนะครับพี่น้องครับเนาะ อย่างง่ายๆ คือคนไทยที่เขาก็เคยช่วยเหลือคนลาวนะครับ ในวันเนี้ยคนไทยเขาโดนรุมนะครับทุกคนนะ ในการที่คุณให้ข้อมูลผิดๆ เขาก็ต้องออกมานะครับ ปกป้องเป็นธรรมดาทุกคนนะ และคุณอยากให้คนลาวไปเข้าข้างบ้านคุณเนี่ย คุณเคยมาช่วยคนลาวไหมนะครับเนาะ เวลาคนลาวเจอวิกฤต เวลาคนลาวเจอนะครับ ภัยพิบัติต่างๆนะครับพี่น้องครับ คุณเคยมาช่วยหรือเปล่านะครับทุกคนนะ นี่แหละครับพี่น้องครับเนาะ ล่าสุดเนี่ยจะสมน้ำหน้านะครับทุกคน หรือว่ายังไงดีนะครับ เพราะว่าหลาวุ้นเส้นไม่เยอะนะพี่น้อง ต่อไปเนี่ยคงจะไม่รอดนะครับผมนะ ถ้ายังฝืนที่จะมาด่าวุ้นเส้นต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะโดนรวบเหมือนเจ๊วันมรณาทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมนะ มีความรู้สึกอย่างไรครับพี่น้องครับ จะให้โอกาสมันไหม เผื่อวันข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมากบดานที่ประเทศไทยนะครับทุกคน หรือไม่ก็ข้ามไปฝั่งลาวนะครับเนาะ เพราะว่าชายแดนกัมพูชานี่ก็ใกล้กับลาวกับไทยทุกคนนะ สองประเทศนี่แหละครับที่ไอ้บอยเนี่ย ถ้ามันไม่มีที่ยืนเนี่ยมันต้องเข้ามาทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ขอลาโตไปก่อนนะครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ